สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers ครับยังอยู่ในเกม Line Ranger เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์นะครับ Ranger ตัวต่างๆนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะตัวที่มันค่อนข้างจะเก่งกาจอยู่พอสมควรนะครับ เกือบตกตำนาน3แล้วนะครับ ไม่ได้เล่นเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาไล่ดูนะครับ ผมจะวิเคราะห์ Ranger สักประมาณ 4-5 ตัวนะครับ ซึ่งเป็น Ranger ที่ส่วนใหญ่เนี่ยระดับ top เนี่ยจะใช้กันเป็นหลักนะครับ ตัวแรกนะครับผมจะไล่จากตัวเก่าๆก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเนี่ยครับบราวน์เทพซุดครับ แล้วก็ Ranger ตัวต่อไปครับแซลลี่ดาวินชีครับ เรียกได้ว่า 2 ตัวนี้เป็น Ranger สามัญประจำบ้านเลยอ่ะคือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็เล่นยากหน่อยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีครับ ผมไม่มีทั้ง2ตัวนี้ครับ คืออยากได้จริงๆนะ แต่ว่าเปิดไม่ได้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นซัลลี่ยุคหินครับ โอ้ทีมนี้นี่เขาใช้ครบหมดเลยนะครับ Ranger ตัวที่ผมเนี่ยเห็นว่ามันเป็นตัวที่สามารถช่วยทีมได้เยอะ แล้วก็มีการดักทางได้บ้างนะครับ ตัวที่3ก็คือแซลลี่ยุคหินนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เจ้าโคนี่มิโกะนี่เองครับ ส่วนเจ้าบราวโมจิเนี่ยผมขอตัดไปก่อนนะ เพราะผมยังไม่แน่ใจว่า skill ของมันตอนนี้เป็น bug หรือเปล่า หรือว่า มันการดึงของมันเนี่ย การดึง Ranger ของมันเนี่ย มันดึงค่อนข้างลึกมากอยู่พอสมควรนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าการดึงของมันเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์ต่อทีมหรือเปล่านะ คือบางคนเนี่ยบอกว่ามันดึงมาแล้วไม่ล้างอมตะไม่ล้าง buff นะครับ บางคนก็บอกว่ามันดึงมาพร้อมกับล้างอมตะล้าง buff เลย ซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับ ยังไม่แน่ใจ ถ้าใครมีข้อมูลเนี่ยก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ คือเท่าที่ผมเห็นเนี่ย บนระดับ top เนี่ยแทบจะไม่มีใครใช้นะครับ เจ้าบราโมจิเลยอ่ะ เพราะว่าเขาอาจจะมองว่ามันดึงขึ้นมาแล้วกลายเป็นสร้างปัญหาให้ทีมตัวเองหรือเปล่านะ ผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า Ranger ที่เห็นเนี่ย4ตัวหลักๆเลยครับ ที่ระดับ top เนี่ยมีแทบทุกทีมนะครับ เนี่ยโคนี่มิโกะเทพซุดแล้วก็แซลลี่ดาวินชีนะครับบางคนเขาอาจจะไม่ได้ใช้เจ้าแซลลี่ยุคหินนะครับ แต่ว่าก็มีหลายทีมครับ ที่เขาก็ใช้แซลลี่ยุคหินนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ ส่วน เจ้ามายะแล้วก็ ตัวโคนี่ลากเป็ดนะครับ แล้วก็โคนี่นักประดาน้ำเนี่ย อันนี้คือเหมือนเป็น Ranger ตัวเสริมชั้นดีอยู่แล้วนะครับ ที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ว่าเอามาใช้เนี่ยค่อนข้างดีพอสมควร เราก็สังเกตได้ว่ามันแล้วแต่ทีมนะครับ บางคนเขาก็ใช้แซลลี่ยุคหินนะครับ บางคนก็ใช้โคนี่ไดโนเสาร์นะครับ มาช่วยแท้งนะครับ ทีมนี้ก็ใช้เหมือนกันนะแซลลี่ยุคหินนะครับ คืออยู่ที่ความชอบเลยล่ะ ว่าใครจะใช้ยังไง โอเค เราไปดูที่ Ranger ตัวแรกครับ ตัวแรกเลยครับบราวเทพซุดครับบราวเทพซุดเนี่ยมันมี skill สร้างความเสียหายนะครับ ซึ่งความรุนแรงก็เยอะอยู่พอสมควรนะ ถ้าเกิดใครที่มีเกียร์ดีๆนะครับ ที่สามารถเพิ่มค่าตีกายได้เนี่ย มันก็โจมตีรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มันลด ค่าตีกายและตีเวทของฝั่งตรงข้ามเนี่ย กลุ่มมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะแคบๆแค่กลุ่มข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอาจติดป้อมเงี้ย มันก็ค่อนข้างโหดอยู่พอสมควรนะ คือ skill ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ skill 2เนี่ยการย้อน damage นะครับ การโดน skill เนี่ยมันจะย้อนคืน damage นะครับ เป็นค่าเวทนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้า Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ย เป็นพวกสายว่องไวที่พลังป้องกันน้อยๆเนี่ย แล้วมันมักจะแพ้ค่าเวทด้วยอ่ะ มันก็อาจจะ ทำ damage รุนแรงคืนกลับได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ส่วนการเพิ่มอัตราการหลบหลีกเนี่ยมีทั้ง ลดอัตราหลบหลีกของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกของฝั่งตัวเอง คือเป็น skill ที่ดีนะครับ การหลบหลีกก็คือมันจะกันการโดนโจมตีเดี่ยวนะครับ คือการโจมตีเดี่ยวเนี่ยคือการตี critical แต่ว่าเจ้าพีโก้และเมกาแมนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนค่าตีเดี่ยวนะครับ มาเป็นตีกลุ่มได้ ฉะนั้นเนี่ย skill ตรงนี้เนี่ยก็จะป้องกันตรงนี้ได้ดีพอสมควรนะครับ มันจะลดอัตราการหลบหลีกของฝั่งตรงข้ามก็คือถ้าเกิดเรามีพีโก้และเมกาแมนด้วยเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยก็จะโดน cri รุนแรงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถหลบได้นะ คือจะหลบได้น้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราหลบหลีกของฝั่งตัวเอง ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ แต่ผมมองว่าจุดเด่นที่สุดเลยของเจ้าบาวเทพซุดเนี่ยก็คือความสามารถในระดับ hyper นะครับ คือถ้าเกิดปล่อยออกมาเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า แร่ฝั่งตรงข้ามอ่ะคือแม้กระทั่งเราเล่นเองอ่ะแร่เราจะแบบ หายไปนะครับ ขึ้นช้าด้วยหายด้วย ซึ่งถ้าเลเวลเราน้อยเนี่ย หรือถ้าเราไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่นะครับ ผมมองว่าลำบากครับ ปล่อยตัวติดขัดแน่นอนนะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าเจ้าบาวเทพซุดนะครับ มันแพ้ทางนะครับ ผมว่ามันแพ้ทางเจ้าตัวนี้นะครับ แซลลี่ยุคหินเนี่ยคือพอมันปล่อยนกออกไปขวางเนี่ย มันจะขวางตัวแท้งเนี่ยไม่ให้เดินข้ามไปนะครับ ไม่ให้เดินข้ามไปได้เนี่ยเจ้าบราวเทพซุดเนี่ยมันก็จะส่งประโยชน์ได้แค่อย่างเดียวก็คือ ค่าความสามารถในระดับ hyper นะครับอันนี้คือผมมองใน skill พื้นฐานนะครับ ผมยังไม่ได้มองถึง การที่เอาตัวอื่นตัวนั้นตัวนี้มาช่วยเหลือกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันช่วยเหลือกันเนี่ย คืออย่างที่มีคนบอกนะครับ คือเป็นข้อที่น่าคิดมากว่าตัวเกมเนี่ยใส่มาให้ถึง 10 สล็อต 2 ทีมนะครับ มันต้องทำให้เราเนี่ยใส่ Ranger ให้มันออกมาช่วยเหลือกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เราจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วเก่งอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะครับ มันจะมีแค่เจ้าแซลลี่ดาวินชีนะครับที่มันค่อนข้างจะดึง Ranger ขึ้นมาได้ดีพอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องดูว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการปรับยังไง เพราะผมมองว่า ตัวที่มาดักทางเจ้าแซลลี่ดาวินชีเนี่ยไม่ให้ขโมยนะครับ คือผมมองว่ายังไม่มีตัวไหนนะยังไม่มีตัวไหนนะครับที่มันสามารถมาขัดขวาง skill การดึงของมันได้นะครับ คือแม้กระทั่งเจ้าแซลลี่ยุคหินเนี่ยถึงแม้ว่าปล่อยนกม่วงออกไปขวางนะครับ แต่ว่าเจ้าแซลลี่ดาวินชีเนี่ยมันก็ยังขโมย Ranger ตัวอื่นได้นะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่ามันขโมยนกไปอย่างเดียว ขโมยนกไปอย่างเดียวเลย แล้วไม่สามารถดึงตัวอื่นได้ผมมองว่ามันจะกลายเป็นเจ้าแซลลี่ยุคหินตัวนี้ไปดักทางโดยตรงนะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นแบบนั้นนะ คือมันสามารถขโมยข้ามตัวนกได้เลยอ่ะ คือตัวนกเนี่ยนะตอนนี้ตัวนกจาก นกม่วงนะครับ จากแซลลี่ยุคหินเนี่ย มันมีประโยชน์ชัดๆเลยอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือไปยืนขวางนะครับ ไปยืนขวาง Ranger ไม่ให้เดินผ่านไปได้นะครับ ถ้านกม่วงออกมาเยอะแล้วไม่ตายเนี่ย มันก็จะเดินผ่านมาไม่ได้นะครับ กับอย่างที่2คือเจ้านกเนี่ยมันจะขวางขีปนาวุธได้นะครับ คือจะช่วยขวางขีปนาวุธได้ ตอนนี้ก็เลยเหมือนประมาณว่า ระหว่างการเล่นปกติเนี่ยนกม่วงขวางขีปนาวุธได้ กับเวลาโดนพัดกับ เจ้าโคนี่ลากเป็ดก็จะสร้างรูปปั้นออกมาขวางขีปนาวุธได้นะครับ ผมมองว่า เวลาการเล่นเนี่ยเราก็จะเลือกดูว่า Ranger ตัวไหนนะมันมีประโยชน์ต่อทีมนะครับ ส่วนเจ้าโคนี่มิโกะนะครับโห skill แรกเนี่ยค่อนข้างจะดีพอสมควรนะครับ ยกเลิกอมตะ ยกเลิก buff ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องเนี่ยกว้างถึง 400 จุดนะครับ ซึ่งแซลลี่ดาวินชีเนี่ย มันก็มี skill ที่เนี่ยครับเพิ่มการต้านทักษะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ เพิ่มพลังชีวิต คือผมมองว่าเจ้ามิโกะเนี่ยมันสามารถไปขวางแซลลี่ดาวินชีได้เฉพาะการล้าง buff เท่านั้นนะครับ แต่ว่าการขโมยเนี่ยก็ยัง ขวางไม่ได้นะ แต่ว่ามันช่วยล้าง buff นะครับ ก็คือล้างได้ทุกตัว ผมเลยมองว่าโคนี่มิโกะค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรครับ skill แรกเนี่ยค่อนข้างจะลึกนะ 400 จุดเนี่ย เรียกได้ว่าล้างกันแบบสะอาดเกลี้ยงนะครับ เพียงแต่การใส่เกียร์เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่าอาจจะต้องใส่เกียร์ให้ดีๆนิดนึงนะครับ การหลบ skill ต้าน skill เนี่ยจะต้องเยอะสักนิดนึงครับ เพราะว่าค่าเลือดเดิมเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วครับ ตัวนี้ Hyper Master เนี่ยโอ้โหค่าเลือดเดิมเกือบ4 ล้านนะครับ ใส่เกียร์เพิ่มเลือดเข้าไปก็ล่อไป 31 ล้านครับเนี่ยครับ แล้วก็มีพลังป้องกันต่างๆเนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดใครที่ มีเกียร์ดีๆนะครับ มีเกียร์ดีๆนะครับ มันก็จะทำให้เจ้าโคนี่มิโกะเนี่ยถึกขึ้นมาได้อย่างสบายใจเลยนะครับ เพียงแต่ว่าทักษะนะครับของความสามารถร่าง hyper เนี่ย มัน มันจะมีข้อดีแค่ว่าเวลาโดนโจมตีโดยสายพลังเนี่ยมันจะทำให้ skill มันแม่นขึ้นนะครับส่วนพลังโจมตีเนี่ยตัวนี้ไม่มีพลังโจมตีที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พึ่งตรงนี้มากมายสักเท่าไหร่นะครับเราจะพึ่งถึงอัตราความแม่นยำนะครับซึ่งก็เป็นพวกการล้างอมตะต่างๆเนี่ย โอเคแล้วก็ skill 2ก็เจ๋งนะครับสร้าง barrier นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 400% นะครับแม้ว่ามันจะแค่300จุดเนี่ยแต่ผมมองว่า ก็ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับผมก็เลยมองว่า Ranger ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณนี้นะครับการขัดขวางซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะช่วยได้ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับอาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดนะครับสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่ความเป็นทีมของเรามากกว่านะโอเคเดี๋ยวไปเล่น PVP กันว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับผมก็ตีเลยครับแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะนะครับคือผมไม่มีทั้งบราวเทพซุดน่ะไม่มีแซลลี่ดาวินชีเนี่ยผมก็เล่นลำบากอยู่พอสมควรนะครับผมก็จะใช้ วิธีการอัดป้อมเนี่ยเป็นหลักนะครับ ถ้าอัดป้อมแล้วแบบคือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่สวนนะคือถ้าเกิดสวนอย่างเงี้ยครับผมก็จะเริ่มมีปัญหาละ แต่ก็ยังดีที่เราจะมาตั้งรับที่หน้าป้อมตัวเองนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะ ทำอะไรได้บ้างไหมเนี่ย โอเคโอ้โหฝั่งตรงข้ามออกมาเยอะพอสมควรครับคือหลังๆเนี่ยบอทมันโหดนะบอทมันค่อนข้างโหดนะครับ คือถ้าเกิดผมโดนสวนเนี่ยก็นั่นน่ะเนี่ยครับ แพ้สบายเลยครับ คือผมพึ่งแค่ว่าบอทจะไม่สวนนะครับแค่นั้นเองครับ ตกเลยครับ ผมว่าตั้งรับผมน่าจะเล่นดีกว่านะ ขอตีกับทีมธรรมดาหน่อยแล้วกันครับขอเก็บแต้มสักนิดนึงครับ คือหลังๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าตั้งรับเนี่ยจะค่อนข้างชนะเยอะนะเพราะว่าบอทเนี่ยมันค่อนข้างจะโหดพอสมควร ถ้าเกิดเราจะไปเล่นยื้อนานๆนะครับคือมีคนบอกว่าเพราะผมใช้ skill ก่อนเนี่ยผมก็เลยแพ้ คือถ้าเราเจอทีมที่เขามีตัวดีๆกว่านะครับเนี่ยลองดูนะครับพอผมเจอทีมที่เขาค่อนข้างจะอ่อนชั้นกว่าเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ skill ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็สามารถฆ่าเขาได้เนี่ยไม่ยากนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแซลลี่ดาวินชีเนี่ยแต่ว่าถ้ามีแค่ตัวเดียวเนี่ย เราไม่มีตัวอื่นเข้ามาช่วยนะมันก็ลำบากอยู่นะครับ เนี่ยผมเล่นแบบไม่ต้องใช้ของเลยก็ได้นะ เนี่ยดูครับเพราะว่าทีมมัน ต่างชั้นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเจอทีมที่มีทั้งบราวเทพซุดนะครับมีทั้งแซลลี่ดาวินชีเนี่ยผมจำเป็นจะต้อง โจมตีก่อนนะครับลงมือก่อนถ้าสมมติเราไปอัดเขาคาป้อมได้เนี่ยแล้วเขาสวนไม่ได้นะครับหรือว่าบอทไม่ยอมสวนเนี่ย เราก็มีโอกาสชนะได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเลยจำเป็นจะต้องโจมตีก่อนนะ เดี๋ยวลองดูครับผมถึงเน้น Ranger ที่วิ่งไวนะ ทีมนี้ผมเห็นแล้วว่า เราปล่อยให้มันออกมาเยอะๆไม่ได้ครับเราก็จะโจมตีก่อนเลยครับเนี่ยครับอัดป้อมครับ อย่างนี้เรียกว่าเสียของนะแต่ก็ยังดีครับ ยังดีนะครับเราก็ยังดันมันอยู่ที่หน้าป้อมได้ เราก็รัวขีปนาวุธครับ รัวครับ อย่างนี้ก็ต้องวัดใจกันหน่อยนะ มันพัดมาเรายิงจรวดแซลลี่ไปดักก่อนครับ โอ้โหมาไวเนี่ยมาไวเหลือเกิน โอ้โหอย่างนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับถึงแม้ว่าทีมเขาจะไม่ถึงขั้นโหดแต่ต้องรอดูครับเนี่ยครับดูครับ skill ของพีโก้เนี่ยมันโอ้โหยิง critical มาเนี่ยแถมมี ตัวที่แบบช่วย buff กลุ่มอ่ะโอ้โหแย่แล้วครับ อย่างนี้ก็น่าจะแพ้สบายครับ น่าจะแพ้สบายเหมือนกันครับ พวก Ranger ตัวเสริมนะครับอย่างที่บอกว่า Ranger เนี่ยมันเล่นกันเป็นทีมนะ เนี่ยเจ้า บาวบาร์บีคิวนะครับหมีบาร์บีคิวนะครับมันจะช่วย buff ให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยออก skill ได้แม่นยำขึ้นนะครับโคนี่ลากเป็ดก็อย่างที่บอกครับเอามาช่วยขวางนะครับ ขวางเวลาโดนพายุพัดกลับนะครับโคนี่นักประดาน้ำเนี่ยก็เอามาช่วย buff กลุ่มนะครับให้มันยืนได้ดีขึ้นนะ เพราะว่าขีปนาวุธเนี่ยไม่สามารถยิงทะลุ skill อมตะได้นะครับ คือถ้าเกิดยิงไปตอนที่มัน buff อมตะกันอยู่เนี่ยมันก็ไม่ตายนะ ผมดูทีมเนี้ย พอเริ่มมาปุ๊บถ้าเรารู้สึกได้ว่าฝั่งตรงข้ามเขาดูอ่อนเหลือเกินเนี่ยเขาทำอะไรเราไม่ได้เนี่ย เขาปล่อยออกมาแล้วตายเนี่ย ผมก็ไม่ใช้ item นะครับไม่ต้องรีบใช้ก็ได้เราดูจังหวะนะครับว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถึงแม้ว่าทีมเขาอาจจะดูอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดบอทเขาแข็งแกร่งขึ้นมาคือแบบอยู่ดีๆก็ปล่อยออกมาเยอะฆ่าก็ไม่ตายเนี่ยก็จำเป็นจะต้องโจมตีก่อนเหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยการเล่น PVP นะครับ Ranger ต้องให้มันออกมาเสริมกันนะ บางทีก็ต้องดูจังหวะด้วยแหละ อย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ของแล้วล่ะ คือทีมมันก็ ต่างกันด้วยนะครับ โอเค ถึงแม้ว่าทีมผมจะไม่มีบราวน์เทพซุดและเซลลี่เดวินชีนะครับแต่ก็เจอทีมระดับแบบเนี้ยเราก็ยังพอจะชนะได้ง่ายดายนะครับโอเคครั้งสุดท้ายเดี๋ยวลองดูว่าจะเอายังไงโหถ้าเกิดเจอทีมแบบนี้ผมก็น่าจะชนะได้อยู่นะครับ ชนะไปดีกว่าแล้วกันครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเกาะให้มันอยู่ในระดับ Master 1ต้นๆนะครับแล้วเดี๋ยวทีมตั้งรับเนี่ยมันก็อาจจะช่วยให้ผมขึ้นไปใน Master 3เองนะครับคือปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคือทีมตั้งรับเนี่ยจะค่อนข้าง อันนี้ครับคือเราจะเห็นได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามเขาเนี่ยสร้างกลุ่มได้แล้วก็ไม่ตายนะครับผมก็จะลงมือเลยครับ ลงมือครับ ถึงแม้ว่าเขาพัดกลับมาเนี่ย เราก็ยังมี Ranger ที่เยอะอยู่นะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเหลือน้อยละ อย่างนี้เราก็จะกลับมาได้เปรียบอีกครั้งครับ อมตะต้องเหลือเอาไว้นะครับ เหลือเอาไว้เพื่อที่จะต้านทานน้ำแข็งนะ เพราะว่าน้ำแข็งมันมี damage เยอะนะครับ บางที Ranger เราเนี่ยเหลือพลังน้อยเนี่ยอาจจะตายเรียบได้เลยนะครับ เนี่ยครับ คืออย่างที่บอกว่า เวลาเราเจอทีมที่ ก็เก่งใช้ได้นะ แต่ว่าผมดูแล้วเราก็ยังสู้ได้สบายเนี่ย ผมก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบโจมตีทันทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการเล่นของเราด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คือถ้าเกิดเจอทีมที่เขาอยู่ในระดับสูงกว่าเนี่ย ต้องเล่นอัดป้อมสถานเดียวครับ คือถ้าเกิดเรามาเล่นยื้อนะ เล่นยื้อจนเขาปล่อยตัวออกมาได้เยอะๆเนี่ย ผลเสียมันคือเราจะเกิดอาการแหลกนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราอาจจะแพ้ทันทีนะครับ มันทำให้เราแหลกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่อยู่พอสมควรนะ อาการแหลกที่แบบปล่อยให้เขาออกมาเยอะๆนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยปล่อยตัวลำบากขึ้นนะ อันเนี้ยดูครับ การตั้งรับของผมก็ค่อนข้างจะดีอยู่พอสมควรนะ เนี่ยครับ ตั้งรับเยอะชนะเยอะมากนะ เนี่ยครับ ตั้งรับชนะเต็มไปหมดครับ ทีมตั้งรับผมก็ ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกว่า พวก Ranger ตัวเสริมชั้นดีเนี่ย เช่น มายะนะครับ แล้วก็โฮนี่ลากเป็ดเนี่ย มันจะป่วนได้ดีนะครับ ส่วนสายไหวพริบต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นตัวเสริมทีมนะครับ เนี่ย อย่างเทพีอาเทน่าเนี่ย ก็ช่วย ผลักกระเด็นถอยหลังนะครับ เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็เพิ่ม พลังป้องกันเวท ป้องกันกายเนี่ย มันก็ค่อนข้างดีพอสมควร ซารี่ยุคหินก็อย่างที่บอกแล้วว่า skill มันน่ะไปขัดขวางให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินมาช้าลงนะ บาร์บาร์บีคิวก็ช่วยนะครับ เพิ่มอัตราการใช้ skill ความแม่นของ skill นะครับ มี skill ใบ้ฝั่งตรงข้ามด้วย ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้มีตัว Ranger เก่งมากๆนะครับ ก็สามารถเอาเรนเจอร์พวกนี้เอามาใช้ได้นะครับ ตั้งรับนะ ผมก็จะใช้ตัวผสมอยู่ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสายฟรีก็จะมี Ranger ประมาณนี้นะ บางตัวที่หมดยุคไปแล้วก็ต้องตกชั้นไปตามระเบียบนะครับโอเค วันนี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า Ranger ตัวนี้จะชนะตัวนี้แน่ๆ ตัวนั้นจะชนะตัวนี้แน่ๆ แค่เราวิเคราะห์จาก skill นะครับ แล้วก็การใช้จริงเนี่ยว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการจัด Ranger เนี่ยใช้หลายๆตัวดีกว่าครับ ให้มันมาช่วยเหลือกันนะครับ จะดีที่สุดครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ